พี่เกดขาอยากได้ไอเดียเวลาถวายภัตตาหารพระสงฆ์ค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ หลายๆคนก็จะได้เห็นตามคลิปต่างๆนะคะ พี่เกดมีโอกาสได้ถวายเพลพระใช่ไหมคะ แล้วมาที่งานที่สกลนครเนี่ยค่ะ พอช่วงเพลเนี่ยเหล่าพระสงฆ์หลายๆรูปเนี่ยก็จะมานั่งนะคะ หลวงตาเอ่ยตุ๊หมวดเอ่ยตุ๊เบียร์ตุ๊นอนนะคะ ก็จะนั่งนะคะ พี่เกดอธิษฐานอะไรบ้างนะคะ เทคนิคเลยนะคะ สิ่งที่พี่เกดทำเนี่ยแน่นอนเลยคือตัวแผ่นะคะ 2 ตัวโมทนา 3 ก็คือการนึกอธิษฐานให้เขาโชคดีและสำเร็จ ดังนั้นแล้วสิ่งที่พี่เกดพูดเนี่ยเวลาพี่เกดเห็นอาหารวางบนโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะคะ พี่เกดก็จะน้อมนึกถึงหลวงปู่ดูค่ะ หลวงปู่คะขอโมทนาทุกๆความดีสำหรับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับอาหารบนโต๊ะที่จะถวายพระสงฆ์เหล่านี้นะคะ ตั้งแต่จานช้อนส้อมอาหารทุกจานมีผักมีหมูมีปลามีไก่ ขอโมทนาทุกความดีของคนที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้อาหารมาตั้งอยู่บนโต๊ะนี้ รวมถึงโต๊ะเก้าอี้คือโมทนาความดีที่แบบว่าเอาโต๊ะมาตั้งอาหารให้กับพระสงฆ์แล้วก็โมทนาคนที่มีทำเก้าอี้มาให้กับพระสงฆ์ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาคุณงามความดีเหล่านี้ หลวงปู่ขาเมตตาน้อมรวมพลังนะคะ รวมกำลังนะคะ ขออาราธนาบารมีหลวงปู่ดู พระจักรพรรดิและท่านตาอ๋อยช่วยเสกอาหารเหล่านี้นะคะ ให้เป็นโอสถทิพย์บำรุงธาตุขันธ์ของเหล่าพระภิกษุที่จะได้กิน แผ่ให้กับเนื้อสัตว์ทุกจานนะคะ ขอให้ได้สร้างบารมีไปกับว่าที่พระพุทธเจ้าบนโต๊ะนี้ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าพระสงฆ์องค์ไหนจะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะคะ ขอให้พระสงฆ์ทุกรูปทุกนามที่ได้ฉันภัตตาหารบนโต๊ะนี้เนี่ยได้สำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานหากผู้ใดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าขอให้สำเร็จสมดังหวัง และขอให้ลูกมีส่วนร่วมว่าครั้งหนึ่งเคยได้ถวายอาหารว่าที่พระพุทธเจ้านะคะ พี่เก๋ก็จะอธิษฐานประมาณนี้ค่ะ ก็คือโมทนาทุกความดีนะคะ แล้วก็แผ่ให้กับเนื้อสัตว์ทุกจาน อันที่3เนี่ยก็คือน้อมบารมีของหลวงปู่หลวงตาหลวงปู่นะคะ แล้วก็พระจักรพรรดิและท่านตาอ๋อย ท่านตาอ๋อยเนี่ยท่านจะเก่งในเรื่องของการรักษาใช่ไหมคะ พี่เก๋ก็บอกว่าขอให้เป็นโอสถทิพย์บำรุงธาตุขันธ์ปรับธาตุขันธ์นะคะ จากนั้นเนี่ยพี่เก๋ก็จะทำการ อธิษฐานว่าขออาหารทุกจานเนี่ยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราได้มีส่วนร่วมในการถวายว่าที่พระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็พี่เก๋ก็จะอธิษฐานอีกว่า พระองค์ใดก็ตามนะคะ ปรารถนาที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้สำเร็จในสิ่งที่ท่านอธิษฐาน ขอร่วมเป็นหนึ่งในกระแสบารมีที่พระสงฆ์เหล่านี้ได้ร่วมสร้าง ขอให้กินแล้วธาตุขันธ์แข็งแรงและสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาประมาณนี้เลยค่ะ พอจะได้ไอเดียไหมคะ ก็คือมันเป็นการตัวโมทนากับตัวแผ่นะคะ เราก็คืออวยพรกับชื่นชม และที่แน่ๆในมื้ออาหารบนโต๊ะนั้น พี่เกดจะเสริมในเรื่องของกำลังของท่านตาอ๋อยนะคะบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็น ท่านตาอ๋อยฤาษีดาบสนะคะ หรือดวงจิตผู้ที่มีฤทธิ์ในการปรุงยาและรักษาบำรุงธาตุขันธ์ทั้งหลายขอน้อมพลังตรงนี้ มาลงไปที่มาเสกอาหารเหล่านี้ให้เป็นโอสถทิพย์นะคะ เป็นยาที่แบบว่าถ้าพระภิกษุรูปไหนป่วยก็จะได้แบบว่าปรับธาตุขันธ์ถ้าไม่ป่วยกินแล้วร่างกายก็จะแข็งแรง แล้วก็ขอให้โชคดีและสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐานในการสร้างบารมีขององค์ท่าน ก็จะเป็นไอเดียประมาณนี้ คราวนี้ต่อไปนี้นะคะ พี่เกดไม่ได้แค่อธิษฐานอย่างนี้ตอนที่พี่เกดไปถวายเพลนะคะ สมมุติพี่เกดเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่ผ่านวัดแล้วมันเป็นช่วงเวลาเพลนะคะ พี่เกดก็จะนึกเลยว่าไม่รู้แหละว่าพระสงฆ์จะฉันอะไรก็แล้วแต่ขอหลวงปู่นะคะ พระจักรพรรดิและท่านตาอ๋อยฤาษีดาบสผู้ที่มีฤทธิ์ในการรักษาทั้งหลายช่วยปรุงอาหารที่พระภิกษุเหล่านั้นกำลังจะฉัน และขอให้ท่านเนี่ยมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงได้สะสมสร้างบารมีและสำเร็จในสิ่งที่อธิษฐาน และขอฝากกระแสความดีอันนี้ในการข้างหน้าองค์ใดรูปใดปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถือเสมือนหนึ่งว่าลูกได้ถวาย เพลให้กับว่าที่พระพุทธเจ้าด้วยนะคะ หลวงปู่ขอฝากกระแสความดีด้วยค่ะ หรือพี่เกดไปนั่งที่ร้านอาหารนะคะ แล้วบังเอิญมีลูกศิษย์ของพระเนี่ยถวายภัตตาหารพระ พี่เกดจะมองไปที่อาหารบนโต๊ะเหล่านั้นเลยแผ่ให้เนื้อสัตว์แล้วก็ เสกเป็นยานะคะ เสกเป็นยา เสกเป็นยาในที่นี้ไม่ได้ท่องคาถาอะไรนะ บอกให้หลวงปู่ช่วยทำให้ท่านตาอ๋อยช่วยทำให้พระมหาจักรพรรดิฤาษีดาบสดวงจิตของผู้มีฤทธิ์ในการรักษาเขาทำอะค่ะ ก็เป็นการนึกแผ่อย่างน้อยตอนที่พี่เกดทำเนี่ยดวงจิตของพี่เกดมันไม่วอกแวกไปไหนเลย มันอยู่กับการบันทึกบุญ อันนี้ก็เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียเวลาเห็นพระภิกษุสงฆ์กำลังฉันข้าวนะคะ เรา เขาเรียกว่าทำตัวแผ่ตัวอธิษฐานนะคะ อวยชัยอวยพรเพื่อฝากกระแสความดีได้อีกหนึ่ง topic หวังว่าจะได้ไอเดียในการบันทึกบุญนะคะ สาธุค่ะ